ตรงๆเพิ่งกลับมาจากถ่าย โฆษณานะครับ ตรงๆเพิ่งกลับมาจากถ่ายโฆษณานะครับ พอกลับมาถึงบ้าน ก็มาถ่ายคู่กับเบสนะครับมีแม่อ้อย เป็นผู้กำกับ โบ๊ทเป็นกองเชียร์ โอ๊ตเป็นตากล้องนะครับ นี่เป็นงานคู่ ต่อนะครับ ในดึกดึกนะครับแฟนคลับก็รอเนี่ย ก็ทายอยู่เด้อ ไม่รู้เขาจะด่าผมหรือเปล่าผมรักทายด้วยพี่น้องครับ เอาใจแฟนคลับเลยนะเนี่ย เดี๋ยวหาว่าผมโม้ผมไม่ได้โม้นะผมแอบถ่ายเนี่ย ปั๊บน่ะสองคนนั่งอยู่ก็แอบถ่ายด้วยครับแอบถ่ายน่ะนั่น ป๊าเห็นปะ ป๊าเนี่ยตรงๆเบสเนี่ยไม่ได้โม้ <laughs> แอบถ่ายพี่น้องแอบถ่าย เดี๋ยวเขาด่าเอา <laughs> เขาทำงานอยู่เดี๋ยวด่าเอานะครับนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ